ถ้ามาตามเวลานี้ก็จะเจอรถไฟวิ่งครับสายเหนือนะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่เราไปที่ร้าน Chapter มานะครับ Chapter ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ร้านคาเฟ่อีกหนึ่งร้านนะครับ ตรงในสารภี เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าคนเยอะหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 10:24 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 7 กันยายนนะครับ 2568 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่า วันนี้เอารถยนต์ไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่า มอไซค์เอาจอดไว้ก่อน เดี๋ยวมอไซค์ไว้ไปไกลๆครับ แต่นี่มันใกล้แค่10 กว่ากิโล แต่ถ้าที่ อะไรนะ
คาเฟ่
คาเฟ่ที่เราจะไปตอนนี้ครับที่เราจะไปตอนนี้ คนเยอะนะครับ เราก็จะ เลยไปที่ ลำพูนนะครับ ไปลำพูนด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคนจะเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะ ก็ไม่แน่ครับ ถ้าเยอะ ถ้ามันมีพอมีที่นั่งก็จะนั่งอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีที่นั่งก็จะเลยไปที่ลำพูนดีกว่าครับผม ไปกันครับ
เลข
เนี่ยครับ จากครั้งก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางแม่ออนนะครับ ที่เราไปบ้านธิกัน วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ ร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ อยู่แค่ประมาณอีก9 กิโลกว่านะครับ จากจุดนี้นะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นร้านชื่ออะไรครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะครับ เนาะ นี่จาก แยกเมื่อกี้นะครับ
500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เราก็เลี้ยวขวาตรงมาเลย เลี้ยวขวาตรงมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านตรงแยกของสันกลางที่เขาทำ ทางต่างระดับใหม่นะครับ ฝั่งข้างหน้านี่ นะครับ ข้างหน้าเขาทำถนนใหม่นะครับทำทางต่างระดับนะครับ
เลี้ยวซ้าย
แยกสันกลางหรือแยกตลาดเจริญเจริญนี่แหละครับ
อีก 400 เมตร ตัดเข้าสู่ถนน
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเลี้ยวซ้ายตรงที่เขาทำทางต่างระดับใหม่ตรงแยกสันกลางหรือแยกเจริญเจริญนี่แหละครับเนี่ยครับดูนะครับ บรรยากาศการทำทางต่างระดับใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้เชียงใหม่พัฒนาขึ้นเยอะครับ ทางต่างระดับนี่จะมีอีกหลายจุดนะครับ จุดนี้นี่ ต่างระดับ2ชั้นเลยนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ไปกันครับ
100 เมตร เลี้ยวซ้าย
ไปครับตรงไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายออกทางสายของซุปเปอร์นะครับ เส้นเชียงใหม่ ลำปางหรือเชียงใหม่กรุงเทพนะครับสายซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเบี่ยงซ้ายออกไป
เลี้ยวซ้าย
เบี่ยงซ้ายเข้าไปทางสายของซุปเปอร์นะครับ นะครับตรงออกสายซุปเปอร์เลยนะครับสายซุปเปอร์อยู่ข้างหน้าสายซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ เส้นทางจากเชียงใหม่ไป กรุงเทพเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับร้านอยู่ไม่ไกลครับอีก5 กิโลเองนะครับเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เบี่ยงเข้าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับ เบี่ยงขวาเข้าไปเลย ข้ามสะพานต่างระดับ1สะพานนะครับ ไปครับ
100 เมตร อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลโรด
นะครับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ข้ามนะครับไม่ข้ามทางต่างระดับครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลโรด 4050
ไม่ข้ามทางต่างระดับนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาตรงใต้ ทางข้ามเนี่ยนะครับ นี่ครับป้ายสารพีอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วแล้วก็ตรงเข้าไปเลยครับ
400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตรงเข้าไปเลยแล้วก็อีกนิดนึงประมาณ100 เมตรนะครับก็อย่าเลี้ยวซ้ายนะครับเลียบทางรถไฟไปครับจะเลียบทางรถไฟไปนะครับทางรถไฟอยู่ข้างหน้าครับ เนี่ยครับเลี้ยวซ้าย เลียบทางรถไฟ ขับ ล่องไปเลยนะครับ ขับตามทางมาเลยเลี้ยวซ้ายนะครับ ระวังรถทางขวาด้วยนะครับ ไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปอีก
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
2.8 กิโลครับ ไป ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ สายล่องใต้นะครับไปกรุงเทพนะครับ สายล่องใต้เลย ถ้ามาทางข้างหลังนี่ ก็จะเข้าเชียงใหม่นะครับอันนี้ตรงไปเลยระวังรถด้วยนะครับเพราะทางแยกมันเยอะ แถวทางรถไฟนี่นะครับ เราก็จะตรงไปครับอีกประมาณ2 กิโลกว่าครับจะถึงร้านที่เราจะไปนะครับ แต่วันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเห็นรถไฟหรือเปล่าครับเพราะว่า รถไฟมันมาบางเป็นเวลาเนาะ บางทีเรามาเวลาที่ร้าน มาที่ร้านนะครับมา กินกาแฟไงเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนกับทางที่รถไฟเขาผ่านนะครับก็อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับวันนี้ ไปครับตรงไปกันต่อบรรยากาศดีครับ เนี่ยครับ ใกล้จะถึงร้านที่เรามานั่ง จะมานั่งกินกาแฟแล้วนะครับเดี๋ยวกินกาแฟนี่เสร็จเราจะไปต่อที่ อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับจะไปดูบรรยากาศสักหน่อยวันนี้ ว่าอ่างแม่เมยอ่ะคนจะเยอะหรือเปล่าเพราะว่า เขามีให้ลง ตกปลาหรือลงทอดแหก็ได้แล้วนะครับตรงอ่างเก็บน้ำแม่เมย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันด้วยนะครับ
อีก 400 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวร้านนี้จะอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ 350 เมตร เดี๋ยวผมดูครับว่าอยู่ตรงไหนยังไม่เคยมานะครับ อยู่ข้างหน้าครับเลยน่าจะเลยแยกตรงนี้ไปนิดนึงครับ เลยไปอีกนิดนึง ไปครับอีก140 เมตร จะถึงละ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อเนี่ยแหละครับ ไหนแล้วครับ แล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงร้าน แคปเปอร์ทูนะครับไอ้ตรงสารพีนะครับเนี่ยครับ จอดรถด้านหลังนี้นะครับ จอดรถด้านหลังนี้ไปเดี๋ยวเข้าไปในร้านนะครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ครับบรรยากาศในร้านครับ ไปครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวให้สั่งมานะครับ ในร้าน Chapter 2 นะครับ Chapter 2 นะครับอยู่ข้างทางรถไฟเนี่ยนะครับ ตามทางรถไฟนะครับ นี่บรรยากาศด้านนอกครับ นะครับ Chapter 2 นะครับบางทีผมอาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับ นะครับ ก็ถ้ามาตรงเวลารถไฟหน่อยก็จะเห็นรถไฟนะครับ สายเชียงใหม่ กรุงเทพนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ที่ตรงร้านครับ Chapter 2 นะครับ นะครับ ไปดูเมนูครับ นี่
อะไรได้นะคะเค้กเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ
ครับไปดูด้วยครับนี่มีเค้กด้วยนะครับ
เค้กมะพร้าวสตรอเบอรี่ shortcake บลูเบอรี่เลมอนเค้กก็มีค่ะ
นี่นะครับสำหรับเครื่องดื่มนี่น้ำ เลมอนนะครับ นอนกับเค้กครับ นี่นะครับ ถ้ามาตรงเวลากับรถไฟก็จะเห็นรถไฟนะครับวิ่งสายนี้เลย กรุงเทพเชียงใหม่นะครับอันนี้ร้าน ต้องขออนุญาตคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับ เนาะเผื่อไปเจอใส่ใครที่ นี่นะครับที่เขารู้จักกัน ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ จอดรถด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นตารางรถไฟนะครับกำหนดเวลาเดินรถไฟนะครับ ถ้ามาตามเวลานี้ก็จะเจอรถไฟวิ่งครับสายเหนือนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ น้ำกับ เค้กครับฟาดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปต่อที่ อีกที่หนึ่งดีกว่าต่ออีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ดูบรรยากาศที่แม่เมยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำสักหน่อยครับช่วงนี้นี่วนอยู่กับอ่างเก็บน้ำครับชอบบรรยากาศครับเพราะว่าหน้าฝนมันเขียวดี จะไปต่อครับนี่ครับในร้าน Chapter นะครับเราก็จะไปแล้วครับ ไปครับ ไปต่อนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวไปแม่เมยครับผม ไปมาแวะกินกาแฟที่ Chapter 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปที่แม่เมยกันต่อครับ จอดรถด้านหลังนะครับโซนนี้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
เลี้ยวขวาเข้าลำพูนนี่เลยนะครับ นี่เราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ก่อน
1136 แล้ววิ่งตรงต่อไป
เราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้
วิ่งตรงต่อไป
ผ่านทางรถไฟไปนะครับแล้วก็ ลงไปครับ ลงมาเรื่อยๆ
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
ลงไปทางแม่ทาครับแม่ทา44 กิโลนะครับ แม่ทา44 กิโลตรงไปครับ นี่เราขับย้อนมาตรงที่สถานีลำพูนนะครับ สถานีลำพูนอยู่ตรงฝั่งขวามือนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเลียบไป ทางหน้าเครือสหพัฒน์ของลำพูนครับไปทางนี้ดีกว่าครับ จะง่ายกว่าเพราะว่าดูเหมือนว่าจะใกล้กว่าด้วย เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่เจริญตา แล้วเลี้ยวซ้าย
ครับเลี้ยวขวาตรงนี้ เนี่ยครับรถไฟมาพอดีครับไม่ทันเห็นที่ร้านนู้นก็มาเห็นตรงนี้ครับ รถไฟมาพอดีเลย เนี่ยครับ ไม่ได้เห็นที่ร้านก็มาเห็นตรงนี้พอดีเสียดายไม่ได้จอดข้างหน้า เนี่ยครับ ยังว่ามีโชคอยู่นะครับวันนี้ยังได้เห็นอยู่ ชอบมากเลยครับรถไฟไปครับเลี้ยวขวา รู้สึกดีนะครับเห็นรถไฟ นึกถึงสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ไปกรุงเทพนี่นั่งรถไฟไปตลอดเลย นั่งคนเดียวก็มี นั่งกับครอบครัวก็มีครับ เดี๋ยวนี้มัน ใกล้จะเลือนหายไปแล้ว ได้เห็นแล้วก็ดีใจครับผม ไปกันต่อครับ รถเยอะเหมือนกันนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ครับ เอาข้ามทางรถไฟแล้วครับเนี่ยรถไฟจอดอยู่ตรงนั้นครับ ครับจอดที่สถานีลำพูนก่อน เฮ้ยนี่สถานี ไปครับเลี้ยวซ้ายครับตรงไป
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
ดูทางรถไฟนะครับดูแล้วมันเงียบเหงามากเลยนะครับ สุขทุกข์อยู่ในรถไฟหมดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟหรือสถานีขนส่งไหนๆนะครับ มีทั้งความสุขและความทุกข์ อยู่ด้วยกันทุกที่นะครับ การเดินทางทำให้ทุกคนไปเจอความสุข หรือหนีจากความทุกข์ มันเป็นอย่างนี้แหละครับการเดินทางของชีวิตครับ สะพานดำครับอยู่ตรงข้างหน้า ซ้ายมือ นั่นนะครับที่เขาเรียกสะพานดำสะพานดำนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับสะพานดำเนี่ยครับซ้ายมือเนี่ยสะพานดำ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
เนี่ยครับสะพานดำนะครับ ที่ลำพูน เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาตรงนี้เลยเพราะว่าจะไปหน้าเครือสหพัฒน์ทางหน้าเครือสหพัฒน์นะครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ
เลี้ยวซ้าย
ไปกันต่อครับ
ประมาณอีก ทีเทรดดิ้งสาขาบ้านดอม
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ จะเลี้ยวขวาตรงนี้ ก็ไปทางซ้ายก็จะไปเชียงใหม่ลำปางนะครับ ก็เลี้ยวขวาเนี่ยเข้าตัวเมืองลำพูนนะครับ เราเลี้ยวขวาแป๊บหนึ่ง
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ จะเลี้ยวซ้ายตรงแยกอันนี้น่าจะเป็นแยกสปุงหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูก่อน ไม่ค่อยชินทางแถวๆนี้ครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1233
ครับเลี้ยวซ้าย แยกป่าห้าครับแยกป่าห้าไม่ใช่แยกสปุงนะครับแยกป่าห้า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
แล้วก็ตรงไป
1233 อีก 2 กิโลเมตร
อีก 14กิโลครับ 4กิโลนิดเดียวครับ ไปครับตรงไปครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาครับตรงนี้ครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลยระวังรถด้วยนะครับ เลี้ยวขวาตรงเข้าไปเลยครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลำพูน
ตรงเข้าไปอีก11กิโล
4010 อีก 4 กิโลเมตร
นะครับดูภูเขาอยู่ข้างหน้าครับ ตรงไปเลยครับ11กิโลเดี๋ยวถึงครับ นะครับตรงขึ้นไปเลยนะครับ ดูภูเขาครับฝั่งขวามือ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับตามทางนี้ไปเลย นี่ครับ นี่สวยงาม ไปครับตรงไป ตรงไปเลยนะครับ อีก 8.9 กิโลนะครับ นี่บ้านทาขุมเงินครับบ้านทาขุมเงิน ไปครับตรงไป นะครับดูบรรยากาศข้างทางครับดูภูเขาครับ เขียวขจีครับผมช่วงหน้าฝนเนาะ แต่ข้างนอกอาจจะร้อนนิดนึงครับมันมีแดดแล้วครับวันนี้ นะครับ ดูบรรยากาศ ผมก็ไม่เคยมาทางนี้นะครับนี่ครั้งแรกของผมอ่างแม่เมย ไปดูกันครับดูภูเขาข้างหน้าก็สวยครับ ไป แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ ไปเลี้ยวขวาขึ้นไปครับ นี่
อีก100 เมตร เลี้ยวซ้าย
ดูบรรยากาศสองข้างทางครับ ต้นไม้เยอะเลยครับ ไป ดูบรรยากาศข้างหน้าด้วยครับ ไป เมื่อกี้เรามาจากไอ้ Chapter 2 นะครับไอ้ร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะครับ ข้างทางรถไฟนะครับแต่ตอนนี้ ผมขับมาแวะอยู่ที่มาที่อ่างแม่เมยนะครับอ่างแม่เมยจังหวัดลำพูน วันก่อนนั้นไปอ่างแม่ทินะครับ อ่างแม่ทิวันนี้มา อ่างแม่เมยครับผม ไป ดูบรรยากาศกันครับ
เลี้ยวซ้าย
นะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย ไป ตรงเข้าไปครับ
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ไปเรื่อยๆครับ มาถึงแยกนี้ก็ตรงไปเลยนะครับมาถึงแยกนี้ก็ตรงไปเลยระวังรถทางซ้ายที่สวนมาด้วยนะครับทางซ้ายฝั่งโน้นนะครับ
ไปบนทางหลวงชนบท
ระวังด้วย
ลำพูน 2010 อีก5
ตรงไปเลยครับ
กิโลเมตร
ตรงไปเรื่อยๆ ไปอีกประมาณ4 กิโลกว่าครับจะถึงแล้วครับ ไป นิดเดียวครับนิดเดียว นะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ดูบรรยากาศข้างหน้าดูข้างหน้า ข้างหน้าวิวดีด้วยนะครับดูดิ ภูเขาครับวิวดีมากเลย อีก750 เมตรเราก็จะถึงนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเปิดอ่างนะครับให้คนมาตกปลาหรือว่ามาอันนี้กันได้นะครับมาหาปลากันได้นะครับ เปิดอ่างนะครับ ก็คันเบ็ดก็
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
คันละ 20 บาทนะครับที่ผมอ่านข้อมูลมา ครับเดี๋ยวเราก็ถึงนะครับกำลังขึ้นครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ เราก็จะขึ้นตรงสันเขื่อนแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
เนี่ยครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ
หมาย
เข้าตรงสันเขื่อนเลย นี่แหละครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยครับ ไปครับเนี่ยดูกันครับ
คุณมาถึงแล้ว
คนเยอะมากเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับ
นะครับ เข้าอ่ะ
ครับ
ตกปลาครับ ไม่ได้ตก
ครับ
อ๋อไม่ได้ตกเข้าได้เลยครับ
อ๋อถ้าไม่ตกปลาเข้าไปได้เลยครับผม
ครับ
ครับ <laughs> ดูบรรยากาศครับ นี่นะครับอ่างเก็บน้ำแม่เมยดูวิวครับ นี่อากาศดีมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเขามาตกปลากันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อ่างเปิดนะครับ เนี่ยนะครับอ่างเปิดครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมย นี่นะครับไปครับดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวไปวนรถอยู่ข้างในดีกว่าครับวนรถออกมา เดี๋ยวไปวนรถออกมาครับ นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมย เดี๋ยวค่อยวนออกมาอีกรอบหนึ่งครับ นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมย ตอนช่วงนี้เขามีการ ให้มีการตกปลากันเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ ให้มีการตกปลาด้วยนะครับก็เห็นที่อ่านดูว่าคันละ20 บาทนะครับต่อเบ็ด1คันครับ20 บาท นะครับ ดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศของอ่างนะครับ ก็นี่เขาจะเก็บบัตรนะครับเก็บบัตรคนที่เอาเบ็ดมาตกนะครับว่าแต่ละคนเอาเบ็ดมากี่คันนะครับแต่ได้ยินว่าคันละ20 บาทนะครับเอามา3คันก็60 บาทนะครับ นี่เขาเก็บตรงนี้ นะครับอ่างเก็บน้ำแม่เมย ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนครับ เนี่ยครับอ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ก็ช่วงนี้เขา ให้มาตกปลากันได้นะครับ ก็จะมีเซียนเบ็ดนะครับเพียบเลยนะครับ เซียนเบ็ดเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับจะขับรถเข้าไปก่อนขับรถเข้าไปเที่ยวแล้วก็ไปดูข้างในสักรอบหนึ่งครับแล้วก็จะกลับนะครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำแม่เมย เนี่ยครับเซียนเบ็ดเพียบเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวขับเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับ ดูว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างครับผมไม่เคยมานะครับ ดูก่อน ซิกแซกดีเหมือนกันนะครับ นี่ บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำแม่เมย จังหวัดลำพูน ครับนี่ ลองเข้ามาดูข้างในก่อน อะไรก็มาแล้วก็มาดูก่อนนะครับ แต่คนเยอะครับเพราะว่าเขามาตกปลากัน เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดให้มีการตกปลาได้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้คันละ20 บาทมา3คัน ก็60 บาทไม่ใช่คันรถนะครับคันเบ็ดนะครับ คันละ20 บาท นะครับ วนมาละ ก็พื้นที่กว้างขวางนะครับ รถนี่วนได้รอบเลย รอบมาถึงตรงนี้ครับอันนี้ร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับนี่ น่าจะใช่แล้วครับผมก็ไม่เคยมาผมก็เดาเอาครับนี่ร้านอาหารแหละครับผมว่ามีร้านเป็นซุ้มอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวหาที่ร่มๆก่อน ไม่ใช่ร้านอาหารแล้วครับ อ๋อก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเผื่อติดรูป ป้ายทะเบียนรถใครไปนะครับ นี่ครับต้องขอโทษล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมย ไปครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะกลับแล้วผมไม่ได้มาตกปลานะครับวันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ก็หลังจากที่เราไปที่ร้าน Chapter มานะครับ Chapter 2นะครับที่ริมทางรถไฟมาแล้วก็มาแวะตรงที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยเนี่ยครับ ผมก็จะมาปิดคลิปตรงนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องพี่เอสพาเที่ยวครับ มาจบที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับก็คลิปนี้ขอสวัสดีก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม